หลังจนะากคลิดที่แล้วนะครับที่ผมได้ให้น้องชาวบกช่วยฟาร์มนะตอนนี้รเรียลของก็400บวกแล้วนะ <co ld> นี้ก็ใกล้จะ700เพื่อจะไปโลก2องนะก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะได้ไปโลก2ครั้งแรกนะครับ <co ld> ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ผมด้วยนะครับสตรีมทาง t i k ตอ k นะครับ YouTube มันสตรีมไม่ได้มันยิงมันแย่งเน็ตก,กันนะโอเครับชมเอ็นจอยคลิปเลยครับมาใหม่ครับสวัสดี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 ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับที่ผมไม่เข้าวะ่ะสวัสดีครับสวัสดีย๋ยวที่ผมไม่เข้าวะ่ะ Add ammo ข่าตัวไหนอ่ะอะค่าตัวไหนอ่ะ Thank you ไหนอะค่าค่าตัวไหนอ่ะต,ตัวนี้เหรอตันี้เหรอ อ๋อค้าั้พวกนี้อุ้ยกระเด็นไปไกลโคตรพี่ต้องอัพสกิลผลปีศาจท่าเยอะๆใชปะเจ็ดแสนห้านี่คือผลรูปมังกรบรรูปมังกรอะไรนะคำตดยเซามาโดยดอกกระดุยผลไม้เบเน็ตไม่ใช่เหรอโนเอซีมันมาแล้ว

อุ้ยังวุ้ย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 ก็หยางไม้มีพักดาวไม้รักแล้วก็แค่เอไม้เอามีแฟนยังเอ้าไปไหนล่ะตอนนี้เลเวลของผมก็เลเวล452แล้วนะจะได้ย้ายไปเกาะที่อื่นแล้วนะครับไปฟาร์มเกาะที่อื่นนะเอาไห่ผมไปไหนอะไม่กันไม่ผมไปไหนอ่ะเบสไห่ผมไปไหนอ่ะ อไปนนล้เหรอระวังแอดมินเข้าเซิร์ฟแบนโปรจะปะระวังเด้ระวังอุ้ยอุ๊ยมันมาแล้วมันมาแล้วไม่นะมาแล้วว่ะเกลีกซี่มันมาแล้วว่ะเกลีกซี่มันมาแล้วว่ะแอดน้องตาต้าบอกกันเลยอย่ไปท้ามันอะย่ <Thank you. S 1> าไปท้ามันเป็นไงหลอนมาแล้วอดไปแล้วครับไม่ไม่ได้ผมเลย เสียตอน10.03นาทีขอครับความค่าหัวผม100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  แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ผมฟาร,ร์มอยู่เฉยๆนะครับกำลังฟาร,ร์มอยู่ชๆแล้วก็มีปูมาแย่งฟาร,ร์มนะครับนี่นะครับเห็นไหมปูมาผมยังไม่รู้ตัวนะว่ามีปูมาแย่งฟาร,ร์มนะรอไม่หันอากาศงอกรอนหน่อยอุ้ยเท่ยังวะครับแบนไอพวกพิมพครับอู้โคตรเหตดามานดามุงอากุกอยากพิมชีวิตของกุกอยากเนือกอเนี่ยจ,จัดอยากเล่นด้วยครับได้แหละ เค่จัดเอาทีเล็กอ่เห็นตะโพลอยอย่างเนี้ยโอ้โหไอ้เรือนดอกจันดอกจันดอกจันแต่ไม่รอดแน่ไอ้พวกเรือนดอกจันดอกจันดอกจันข้อความอะไรกันเนาะเอาตังไปทำไรหมดเอ้อ มีโรบักไหมไม่มีครับไม่มีอุ้ยอ้ยบอกกันวะทีเล็กทีเล็กอุ้ยอะไรเนี่ยให้ผมช่วยฟาร์มไหมผมเลเวลสอง0ันดร้อยอุ้ยได้ครับได้ผมอยากระเบิดสีขาวอ่า โอ้โหโปรย่งฟาร์มผมเลยผมออกดีกว่าแย่งฟาร์มผมอ่ะออกก่อนเดี๋ยวันไม่ไหวไปอันนี้ผมก็ฟาร์มจนเบลร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะก็จะสามารถไปฟาร์มที่เกาะบนนี่นะเกาะโคตรสูงเลยนะฮะโอเคเกรดเราสามารถดอเกรดร้อยแปดสิบ <4 80 S 1> เล่น,ลนกลับผมด้วยได้ได้ไปฆ่าที่ไหนอะ่ะ ้าผมเป็นเกเกย์เกยอะไรเนี่ยเข้ามาที่ไหนอะ่ะเข้ามาที่ไหนวะที่ไหนอะ่ะข้างล่างเหรอพร้อมเข้าหลังเขามาที่ไหนอะ่ะเก้าตัวเอาชนะอะไรอะ่ะมันอยู่ที่ไหนอะ่ะเนี่ยวะอยู่ด้านบนเหรอด้านบนไปอีกเหรอ ไม่ตัวนี้มันสูงยังวะนี่มันสูงยังวะนี่มันสูงยังวะอุ้ยโคตรสูงถ้าเองเข้าโรบล็อกเองไม่รอดแน่อุ้ยโคตรสูงอุ้ยยังมีอีกเลยพนะี่ชื่ออะไรครับเอ,อ้ามันมีทางลัดนะพี่เหรอมันมีประตูลัดขึ้นไปครับชืยย่อโยต์ครับโยต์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 น่ะข่าตัวไหนอะข่าตัวนี้เหรออ้าว ไม่ใช่อันนี้มันเบีวห้าร้อยเลยโลชุด <Bluetooth. S 1> มันเบีวห้าร้อยเลยอันนี้ห้าร้อยกว่าอุ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วฮะกำลังไปอุ้ยใครเนี่ย ใช่เลยที่ไหนวะไม่คนนี้เหรอใช่อ๋อคนนี้ใช่ไหมธาตุธาตุนิเคลียร์เคมี50อ๋อคนนี้คนคนี้แล้วก็มันมีน้องๆน,นะครับบอกว่าตรงนี้มันสามารถซื้อหาร์ครสังเกตได้นะก็ก็จะก็จะไปซื้อหาร์ครั้งสังเกตนะครับคนขาวคนที่ช่วยฟาร์มเด้อ ในคนไหนฮาชิสังเกตอ่ะมันต้องไปทำอะไรนี่ครับเรสโก้เรสโก้เรสโก้ต้นไม้ยักษ์เดี๋ยวช่วยฟาร์มไรคเควส์ต้นนั้นเหรอคนผู้ชายคนนี้เหรอแย่คนนี้ใช่ป่ะไปตรงหินไอ้อาใช่โอ้เกียร์เซียนเลยเหรอโอ้โหเกียร์เซียนเลยเหรอโอ้โหโคตรแพงโอ้โหที่มีที่รับ ่าทไปรับผ่านผลหน่อยหลังจากนี้นะครับผมก็ฟาร์มบนเกาะรอยฟ้านี่เป็นชั่วโมงเลยนะจนถึงเลเวลเจ็ดลอยเลยนะใกล้แล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวใกล้แล้วใกล้แล้วไก้้อใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ลกล้แ้วกล้แล้วกจ้แล้วตุกจะๆลก้กแกล้แล้วกล้แล้วใกล้แล้วใกลแล้วใกลแล้วกใใหน่อย้้ ใกแล้วใกล้แล้วอนดเดียวในดเดียว Thank you b o s มันเกิดชา้าเจ้ป้ได้แล้วเวลห้าร้อยใกแล้วครับสู้ๆ <ไป S 2> นะครับ,บพีไปโลกไปไปตังโลกแล้ว Ashley WU ปู่หงชี้ฉี Yes อ้าโอ้เหนื่อยอืภาษาอะไรค่ะ ตามช้างมาไปไปเกาะคุกโอวเมื่อยมาแล้วไปเกาะคุกดีใจด้วยอ่ะผมพีครับสู้ๆนะครับพีครับอย่างเงียบนะครับสู้ๆพีใครพีใครพีครับสู้ๆนะครับพีแข็วดด้วยมาแล้วพี่ชายมานี่เย้็นนไหอะกกรริิงงใครพีอะไรอีกอนะอะไรอีกอะ ที่คาเฟ่แฟนยังก็ยางไม้มีเพราะแค่เอาไม้รากแล้วก็แค่เอาไม้เอาที่ลงไลฟ์กี่โมงโอ้เอ้าอะไรเนี่ยตายยิ่งไหนที่เอีข่ามาไม่มีอยู่ก็เข่ามาเอาก็ชักว่าเอาไปเลยฟ้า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 ที่เขาอะไรเนี่ยทุกคนเป็นอะไรเนี่วงไลฟ์กี่โมง ไปกี่โมงที่ลงไลน์ตอนไหนประมาณสี่โมงใช้กฎตัวสีลงน้ำเหนื่อยแล้วห้าชั่วโมงอะไรมาห้าชั่วโมงเลยมาห้าชั่วโมงเลยตั้งแต่เช้าอ่ะเขาโดนอะไรไปเรือสั่นๆันพักมากที่ไหนโอ้แต่ผมมีบัตปัชชาสงกรานรอพี่ดูตัวพี่ดิอ่ะคุยแล้วเล่นแบบอื่นไหมแล้วไปไหนอ่ะ แล้วได้กุญแจโอเคได้แล้วเนี่ยไอตอสไอซอยูร์เฟสทูเดย์บัดไอจัสเทนเน็ตไมค์เฮ้ยดูคนนึกถึงองค์จัดก่ t นเฟ s อะเกนส์ฮีทริสบัดไอจัสเกิดอะไรกันเนี่ยไปทำพระตื่นไหมพี่ตัวมันจะใหญ่ขึ้นและอยู่ในน้ำได้ด้วยเดี๋ยวไปเอาไปเกาะน้ำแข็งกดหัวสาวอมไอติมเสร็จแล้วเล่น99ก่อนโอ้โหผมไปเกาะหิมะ เอาอะไรเนี kom done, kom. ่ยขอตอกได้ไหมอ้ยอุ้ยอุ้ยอ้างอุ้ช้างสามตัวมาลอู้สางสตัวอ๋อหึเขมอุยอุ้งเขมจัดอ๋อรน แล้วผมก็ต้องมาสู้บอสคนเดียวนะครับแต่ว่าคนดูที่มาช่วยนะจะช่วยตีไม่ได้นะครับผมต้องสู้ด้วยตัวคนเองนะแต่ก็แบบมันมั่วมันส่้ก็ไปหมดนะผมมองไม่เห็นเลยนะโอเคครับไปต้องสู้กับคนนี้เหรอบอสไอตอสไอซอยูร์เฟสท t เด u ์บัดไอจัสคเน y รอค t e วยตั้งค่ามันโอ้ oh, ต้องฆ่ามัน เอาโดนอะไรเนี่ยเปล่งร่างอ๋อตอกบอสเลยริ่งพี่ครับฝากบอกเขาให้ดูแลเธอทีผมคนนี้ยังมีไม่พอควยอุ้ยไอ้เรบอสมันเห็นบอสเลยค่ายกันไม่ได้อุ้ยอุ้ยบอสอุ้ยวัดโคตรถึกควยอุ้ยแอตตูทามเอฟโออาร์จีอารีสองเอ็ม ผมไม่ไหวผมไม่ไหวโอ้โหอะไรวะไม่แปลงร่างเป็นพระหรออ๋อมันจะมัน<ผ>มจะตัวใหญ่ทุคคกคนเห็น<ม>เห็นไหมเห็นวอร์ดไหมเนะี่ยเองบอสมันตีช่วยกันไม่ได้อ้าวถ่ายพีระมิดด้วยครับผมไม่เห็นเลยเลยวัตดีทางของคู้ทาม่าชัก ผมเตงคงพักมากแต่ผมมีบัตรปัะชาโสงคงทาพี่สู้ให้ได้เอาวอตไปไหนอ่ะจิงเกิลเบลจิงเกิลเบลจิงเกิลออและเรลบินกาเซลบิงเจอร์ซอยตามมาหน่อยครับไม่เปิดหาที่สังเกตหรอป็นปอยู่ในนั้นทำไมอะปอย ปวดขี้ต้องทำไงแต่ความลับมันก็เหมือนความโสดโอ้บอสตี้เจอกันไม่ได้ต้องให้คนอื่นออกก่อนโอ้ได้จีเจอกันได้นะโอ้ถ้าตี้เจอกันได้มันก็ไม่ใช่บอสเนานะอุ้ยโดนแข็ง วิดีโอเด็กน้อยใส่ชุดแมนยูยทำกระเพราที่ตลาดมีคนสัาษณ์วันนี้ได้กี่ประตูแล้วต่อไปว่าจะไปได้อะไรชื่อเออใกลตายแล้วกลตายแล้วใกล้ตายแล้ว,ลว,ลว yes yes แล้วไปเกาะกลาง ได้แล้วอา้าวคนถนุมิ่งไวมาวะห6 7เจ็ดหกสิบเจ็ดคนุงมิ้งไวมาวะไหนอ่ะนี่มันโซอะไรตรงน่งไวนอนหลับมาก๋อถังปอ,อคนนี้คนนี้อ่ะความชำนาญของพี่หกสิบเจ็ดาไม่เอาผลแล้วหรอ เย่มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะไปโลกสองแล้วเย่เย่ใช่ครับโอ้โหความชำนาญของผลที่เป็น6กเดฮ้ยเ,เดี๋รีเชฟรีเชฟเหรอฟรีอุ้ยอุ้ยทีแฮมกวยไห่อุ้ยใช่ เอ้ย <grassroots> <Belgium> ใช่บนห <brutal. S 3> ลังคามีผลฟรีเดือดขามาใหม่ครับบันเดียรับมาใหม่ะครับฟรีครับพี่ใหญ่ผมมาใหม่ครขาผมมาใหม่เด้อวุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้จะรุ่นใหญ่ปะเอยใหญ่จังเลยสุ่มผลอยู่ข้างหลังต้องทำใจเท่าเซิร์ฟที่มันมีน้อยๆป่ะบ้แอ อุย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 อ๋แดงนี่มันที่ไหนอันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยเซอร์พเ็นอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมต้องรีครับเขาจะไปแล้วใจผมเพิ่งเหนื่อยแล้วฮะแลกผลคืออะไรโอแลกผลอ๋อมีแลกผลด้วยอ๋อนี่นะก็จะเป็นแลกผลนะ โอเคครับเป็นไงนกันบ้างครับสําหรับการมาโลกสองผมนะก็คือผมเป็นเด็กใหม่เลยนะเหมือนแบบเป็นเด็กเฮือใหม่เลยนะก็เพิง่งมาเล่นครั้งแรกนะครับก็ถ้าคนดูชอบว่าอย่ามกดไลค์กดซับสไครต์ผมด้วยนะครับมือใหม่อย่างยงเพิง่งเริ่มมีกามาเล่นนะก็เป็นเวลาที่ยาวนานมานะค,คือผมฟาร์มทั้งวันเลยนะฟาร์มแบบตั้งแต่เช้าถึง,ถ,งถึงแบบ บ่ายสามโคตรนานประมาณหกเจ็ดชั่วโมงละนานโคตรโคตรเลยโคตรเพียโคตรเหนื่อยไม่เคยทําอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะฟาร์มนานมากขนาดมีคนช่วยนะมีคนดูมาช่วยนะนานจริงๆรงิก็ขอบคุณคนดูที่มาช่วยมาอะไรผมนะขอบคุณริงๆงขอบคุณทุกคนที่มาช่วยยิงๆงอ๋อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกดบ่าย